สวัสดีครับผมคือ RipperCrazyGame วันนี้ก็อยู่เกม Slendytubbie นะครับ V2 Part 2 เหมือนกันนะครับ เช่นเคยครับ ToTyGamer
เย่
โอเค เริ่ม start ได้ โอเคเฮ้ย
น่ากลัวเลยนะ
เฮ้ย มึงนำเลย
ได้ครับ ผมไม่กลัวแล้วครับ เป็นเกมแก่ๆครับ เจอหนึ่งอัน หยุดเลย
ไปลุย ไปไปไอ้เหี้ย
ม่วงมา
มันมาแล้ว มันมาแล้วเย้ ตอมสปินดิ
You spin me ไล่ไล่เอ้ยเกมเจอแล้วเกมมาเร็ว
ไหนไหนวะไอ้สัตว์
มาเร็ว
กูยังไม่เห็นเลย
อ้าวอ้าวอ้าวตกใจเจอม่วง
เมา เดี๋ยวห้องไหนเนี่ย
ไปต่อไป
โอเคโอเค
ไปให้ถึงบ้านเทเลทับบี้เลยปะ
โอเคโอเค
กลัวต้นไม้ล้มเลย เจอแล้วบอกกันด้วยนะ
ไอ้สัตว์ มันใกล้เข้ามาแล้วไอ้สัตว์โอ้ย
เจ้าอยู่ เจ้าอยู่ เจอแล้วสองตัวเลยสองตัว
มึงรอกูด้วยมึงรอกูด้วยกูตามมึงอยู่กูตามมึงอยู่กูตามมึงอยู่
สองตัว สองตัวเลย
กูตามมึงอยู่กูตามมึงอยู่
เกมเห็นปะเห็นมันไหม
กูนำมึงแล้วเนี่ย
เฮ้ยรอด้วย
เร็วเข้าตามมา
เกม
ตามมาเร็ว
อาเมน ใช่แล้ว ตามอยู่ตามอยู่ เฮ้ย
กูโคตรยิกเลยอะ ตอนนี้กูอยู่ที่ไหนไม่รู้นะครับ
เฮ้ยกำลังจะถึงบ้านแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้ว
มึงอยู่ไหนเนี่ย
ไปเข้าบ้านมัน
เฮโด
เร็วเข้าบ้านมัน
กูเสียแม่งวักใส่กู
เกมขึ้นไปด้านบนปะ
มึงขึ้นดิสัตว์กูเข็ดแล้วไอ้เหี้ย กูอยู่หน้าบ้านแล้วนะกูรอมึงอยู่ต่อเร็ว
วิ่ง
มึงนำเลยมึงนำเลย
แล้วแต่ครับเอ้ยทางนี้มีไอ้ม่วงอยู่อะดิ
ไอ้สัตว์
เจอแล้วเจอมันแล้ว
มันมาแล้วไอ้สัตว์โอ้เย่
เกมวิ่งนำเลยเกมวิ่งนำเลย
มึงตามกูให้ทันแล้วกันไอ้เหี้ย
ตามอยู่นี่ไงติดๆเลยเนี่ยอยู่ห่างๆเลยแล้วกัน ไม่ต้องโค้งมากก็ได้
กูไปแล้ว
ไอ้นี่แหละตรงนี้มีคัตตาร์ดหนึ่งอัน
นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเก็บกูวิ่งต่อครับ
เกมรอก่อน
ลองกูลองอยู่เร็ว
ต่อเลย
ตรงนี้มีอันหนึ่งป่าวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอเหลืองยังไม่ผูกคอตายเลยไอแดงไอแดง
ตามกูอยู่เปล่าไอสัตว์ตันเอายังไม่ตันเว้ย มาตามมา
ว้าว
ต้นไม้ล้ม
อะไรก้มทำไม ไม้นี้แล้วนะ
เฮ้ยเรากลับมาทางเดิมแล้วว่ะต่อไปมึงนำเลย
ไหนดูสิไอ้ม่วงมาเปล่า
สัตว์
หาม่วงก่อน ม่วงอยู่ไหน
อยู่หลัง ม่วงอยู่เนี่ยกูโดดอยู่เนี่ย
ม่วงอยู่ไหมม่วงอยู่ไหน หาด่วน มาเมื่อไหร่เราจะประจนภัยต่อ
เนี่ยเสียงมึงก้องก้องนี่พูดจริง
จริงแล้วก็ได้ยิน
เป็นไรวะ
มืดจังเลย
มันอยู่ไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย
หามันก่อนดิ รอมันก่อน
มาแล้วตามมา
เห็นแล้วเพียบเลยเพียบเลย
ตามมาตามมายัง
เกมเปิดไฟเกมเปิดไฟ
ตามมายังอ่ะ
เดี๋ยวช้าๆก่อนช้าๆก่อน
อ๋อ
เบรกก่อน
อ๋อ
ได้ต่อเลยวิ่งต่อเลย
ไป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 ซ้ายขวาซ้ายขวากูไปซ้ายแล้วไอ้เหี้ย
ขวาขวา ซ้ายซ้ายก็ซ้าย
เฮ้ยเก็บคัตตาแล้วรีบวิ่งหนีออกมา กูเก็บแล้วไอ้สัตว์ มามามาตามมา
ลองเขาเดี๋ยวไป ตรงข้ามฝั่งตรงข้ามอ่ะ
โอเค
มีไอ้บ่อน้ำ
กูจำได้ว่าแม่งต้องเดินตามทางแล้วมันก็เจอครบเองแหละกูเคยดูของฝรั่งอยู่
อือฮึ ถ้าที่ดูมาไม่ค่อยเห็นใครครบเท่าไหร่
เฮ้ยต้นไม้ล้มแล้วเว้ย
โอ้นั่นมัน
เฮ้ย กูได้อีกอันหนึ่งแล้วนะ
เกมช่วยด้วย ต้นไม้
มาเร็ว
ต้นไม้ครับ
ตามกูมาตามกูมา
เกม
ครับ
เคยดูอยู่คลิปหนึ่งอ่ะ
เออ
เก็บได้9 อันแล้วมันค่อยมา
มันไหมกี่ท่า
เนี่ยนี่มันตัวอะไร
โอ้ต้นไม้ล้ม
โอ้ต้นไม้ล้ม
สัตว์ กูชอบเวลาแม่งหดตัวจริงๆเลยเว้ย
เออตัวนี่เด้งดึงดิเฮ้ยเกมแล้วก็
เท่ สัตว์
วิ่งก็ไปบอก
โอ้นี่อีกอันหนึ่ง
เอาเลย
โอ้7 อันแล้วครับ
เดี๋ยวเพิ่งรีบครับ เมืองจะ เอ้ยเก็บ
ฮะ
เก็บแล้วก็ กว่าจะเก็บได้มันแหละ
โอเค let's move
โอเคครับเล็ดมู เออต้นไม้ต้นนี้มันต้นเดิมนี่นะ
alright let's move out เฮ้ยเรามาเจอที่เดิมแล้วว่ะ
เห็นแล้ว
เฮ้ยตามกูมางั้นมึงตามกูมากูจำทางได้อยู่
เออแล้วเดี๋ยวเราไปสระน้ำฝั่งนู้นไป
ไปไปไป
ไปเดี๋ยวตามมา
โอ้เย่ ไหนวะ มึงนำเลย
เอ้ย อยู่ว่าเนี่ย
กูอยู่นี่ไง
เออไปเลยไปเลยตรงหน้าไปเลย
โอเคโอเคตัด
เออไกลไปไกลไปเฮ้ยดูก็
สัตว์เร็ว
ไปเลยไปต่อ ด้านหน้าสระน้ำ
โอเคสระน้ำมีอยู่กี่อันนะสองวะ
อันเดียว
อันเดียวอ่ะ
แล้วก็ที่ไอแดงผูกคอตายแล้วก็
จำ
ไหนกัน
เราเหลือตรงที่แดงผูกคอตายมา
อ้าวก็ชนะไง ไป
ไอ้ซาด
ไม่ต้องไปกลัวมันตามเราไม่ทันหรอก
โอ้ยถ้ามันตามชาติไอ้แซดไอ้ซาดมึงนำกูแล้ว แม่มังเส
อีกแล้วเห็นแล้ว
ทางนี้
ทางนี้ ตามชายหาด
กูจะตกใจอีกไหมเนี่ยขนาดกูรู้นะเนี่ยว่ามันจะเด้งขึ้นมาเนี่ย
ไอ้เหลืองเหนื่อยไอ้เหลืองมาที่ไอ้เหลือง
เย้
เจอแล้ว
กูไม่ตกใจกูไม่ตกใจกูไม่ตกใจ
เจอมาแล้ว เจอแล้ว
อะไรกูไม่ตกใจแล้วแซดทางไหนต่อ
ไปทางนั้น
8 อันแล้วมันโหดแล้วนะเว้ย
ช่างมันเถอะ
มึงนำเลยไอ้สัตว์
ดูเอ้ยอ๋อไอเหลืองไอแดงผูกคอตายแล้ว ไปตรงไม้มัน
มึงนำเลยมึงนำเลยกูตามอยู่
ได้เลย
มึงนำมึงนำมึงนำเร็ว
ไอเหลืองดูเหมือนว่าไอเหลืองมันจะ ลุกขึ้นแล้วหาดิอยู่ไหนเนี่ย
หาอยู่หาอยู่ มองไปรอบๆเดี๋ยวก็เจอ
ผมว่าครั้งนี้จะครบ10 อันนะ
นี่ใช่ อยากวินสักที
แต่เจอทางแล้วก็เดินตามทางเลยนะ
โอเค ไปรุยซอดรุยรุยรุย
มันว่า อาเมน อาเมนไม่ใช่ละ
ขณะนี้เรากำลัง
นี่ไงเจอทางแล้วเกม ตามทางแล้ว
ไอ้ฟาดมันมาแล้ว
เกมนะ
ช่วยด้วยช่วยอุ้ยด้วย
เอ้ยเอ้ยตกใจหมดเลย
กูยังไม่ตายมึงตายยัง
จัง
กูเกือบตายแล้วมันตามตูดกูมาแล้ว
มันอยู่กลางหน้าเลยอ่ะนี่เนี่ย
ไอสัตว์กูตามตูดมึงอยู่ต่อ
นี่อะไร
กูตามตูดมึงอยู่
เฮ้ย ไอ้มันตามตูดหรือเปล่า
มันติดตูดมึงเลยนะเว้ยมึงห้ามเบรกเด็ดขาด
เบรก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 นิดนิดนิด โอ้ หน้าจอ
อ้าวกูแพ้
เอ้ยไอ้เกมตายทำไม
กูแพ้แล้ว
เกม connect มาเลย เกม connect มา
ไอ้เหี้ยยังให้กูไปลุยอีกอะ
เออ
ไอ้สัตว์ไม่ได้
เกมโพสต์เกมตาย
ไม่ได้กูไม่ได้ก๊อปฮามาชิมึงไว้
เราต้องลุยเดี่ยวครับตอนนี้
โอเคครับสำหรับ part นี้ก็จบแค่นี้แล้วกันนะครับ Goodbye เจอกัน part หน้า
<laughs>